สวัสดีจ้ามาพ้อกับสาวสุละจ้ะ วันนี้ พากินมาล่าจ้ะ เห็ดเข็มทอง อันเบคอนพันเห็ดเข็มทองอันนี้เป็นหมูจ้ะมาล่าหมูจ้ะ บ่ทันเคยกินดอกแต่ว่าหันย่างกินแต่ว่าราดซอสมาล่าเนี่ยบ่ทันได้เคย มาเด้อจ้ามาลองกินนำกันจ้ะก่อนสิไปกินก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจสาวสุแหน่เด้อจ้า มาจ้ามามาแซ่บๆนำกันเด้อจ้ะ ลองอันนี้ก่อนเนาะจ้ะปิดคำใหญ่ๆเลยนี่ อันนี้ก็หมูแต่ว่าหมูเป็นสิแซ่บตาแซ่บแฮงๆจ้ะผักก็ได้ อัน สลัดแก้วจ้ะบักแตงน้อยนึงจ้ะ มาจ้ะมาแซ่บๆนำกันเป็นตาเผ็ดอยู่จ้ะ อืม แซ่บ อันนี้หมูจ้ะ เป็นหมูสามชั้นน่ะ กินเครื่องเทศหลายๆมาล่ะ อืม อืม แซ่บ มื้อนี้ได้รับเมล บอกให้ยืนยันที่อยู่เอเซนจ้ะ แต่บัดน่าสิส่งรหัสพินมาจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ว่าเขามาเบิ่ง เขามาซอยเบิ่ง เลี้ยงวัวเลี้ยง เลี้ยงโค <laughs> อืม แซ่บ หมูแซ่บกว่าจ้ะ รู้เสียวแต่หมูเนี่ย หมูอีแซ่บกว่า ตัว ตัวเนี้ย ต้องราดซอสน้ำจิ้มซีฟู้ดจั่งสิแซ่บ แต่ว่าหมูก็ แซ่บกว่า คำบ่ใหญ่ แก้เลี่ยน คลิปนี้ก็พอส่ำนี้เนาะจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ